เก่งเก่ง หนูเก่ง
นั่นน่ะ
อ่าจะทำอย่างนั้น
ทำอะไรยังไงแล้ว
เก็บอะ หัว อู้อู้
มาเร็วเร็วเร็วคนเก่ง
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดียังไงเช้าเนี่ยทำไงนั่น สวัสดีจ้าไหมสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าไหมลูก เอาไหมสวัสดีจ้านะ นั่น
อ่ะหนูเดินด้วยหนูเดินด้วย
สวัสดีจ้า
เก่งน้องพลอยเก่ง
โอ้โอ้โอ้ไม่ลุกไม่ลุกเก่ง
อัน จิบจ้อยจิบจ้อย ใช่ อ่ะเดินใหม่ลูก เก่งเออคนเก่งอ่ะคนเก่งด้วยงามด้วย จ้าจ้า
เอาเดินไปเถอะ
หน้าผากเป็นไรลูก
แม่งมาด่าปุ่ม
อ่ะหนูเดินแล้ว
จะเข้าเหรอ
อืม เอาแข่งกันแล้วแข่งกันเดินแล้วแข่งกันเดินเร็ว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  เอาแข่งกันเดินแล้ว
ตั้งใจแล้ว
เร็ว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 แข่งกันเดินแล้ว หนู เก่งน้องพลอยเก่ง ใหญ่ อ่ะทรงตัวยืนตั้งไข่หนูตั้งไข่
เกี่ยวเข้ามือเจอแล้วจะลง
ตั้งไข่ลูก เก่งมากเดินได้นานเนี่ยวันเนี้ย เก่งมากพี่ปุ้มพี่จำแจมตบมือให้หน่อยเร็วตบมือให้น้องพลอยหน่อย ยิ้มยิ้มคนเก่งยิ้ม เอ๊ะ
จะต่อยหลัง
จะตบมือ เก่งเออตาจุจ้าจุจ้าจุจ้า
จ้าจ้า
จุจ้า อืมดูจ้า ชิโบ ชิโบชิเบ เอไปทำไงแล้วลูกหน้าผากแดงแล้ว นั่น สุจ้าโอ้ยโอ้ยสุจ้า จ้า สุจ้าสุจ้า สุจ้า
จ้าจ้า
ปล่อยมือปล่อยมือสุจ้า สุจ้าปล่อยมือด้วย เดี๋ยวทรงตัวดีๆโอ้ย
จะล้มรีบจับเลย อันนี้ทรงตัวดีแล้ว
จ้าเอ๊ะ เอ๊ะ จ้า สุจ้า จ้าเออ